สวัสดีครับ จะมาแนะนำวิธีใช้หมายเซรั่มหรือว่าเซรั่มน้ำกุหลาบนะครับนี่เป็นขวดแบบนี้นะครับ <coughs> ใครที่เป็นปัญหาเอาปัญหาอื่นผมไม่รู้นะเอาปัญหาเดียวกันก่อน สิวรูขุมขนกว้างนะครับ แล้วก็หน้าแบบคล้ำๆคือหน้าไม่เด้งไม่เนียนไม่ใสอะไรเงี้ย อันนี้คือปัญหาผมเลยนะครับ โดยหลักๆ คือสิวกับรูขุมขนนะครับ เคยเข้าคลินิกมาตอนเข้าคลินิกอ่ะคือไม่ได้เป็นอะไร นะครับ เพียงแต่ว่าอยากหน้าใส พอเข้าแล้วตอนเข้ามันก็ใสจริงๆนะ แต่ทีเนี้ยพอหลังเข้าเนี่ยคือมันเข้าต่อเนื่องไม่ไหวสัปดาห์หนึ่งจ่าย800 900อะไรเงี้ย ทีนี้พอหยุดเข้า จากคนที่ไม่เคยมีสิวกับรูขุมขนเนี่ยมาเต็มเลยตรงเต็มตรงแก้มแล้วก็ตรงคางเนี่ยฮะ3จุดเนี่ยคือมาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะ แล้วทีนี้เนี่ยนี่คือปัญหาหลักๆของผมนะครับ ตอนนี้อายุ36แล้ว เดี๋ยวให้ดูผิวใกล้ๆ เห็นไหม เนี่ย ใสมาก เปรียบจากเมื่อก่อนนะ <laughs> เปรียบจากแต่ก่อนที่แบบเป็นสิวรอยสิวเนี่ยเต็มแก้มเนี่ยแล้วก็แบบหน้าแบบคือมันดูหยาบกร้านนะเพราะว่ามันเป็นรูขุมขนมันไม่เนียนใช่ไหมคือตอนนี้แบบมั่นใจมากๆนะครับ ใช้เช้าเย็นนะครับเพื่อนๆใช้เช้าเย็นแต่ว่าตอนผมอะตอนเช้าผมไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ บางทีใช้วันเว้นวัน บางวันก็2วันทีหนึ่งนะครับ แต่ว่ากลางคืนคือขาดไม่ได้เลยทุกวันเนี่ยอาบน้ำเสร็จเนี่ยก่อนนอนเนี่ย ใส่เข้าไปเลยผมมาโบกไปเลยเนี่ย ก็มั่นใจลองใช้ดูนะครับ แค่นี้แล้วก็นอนได้เลย ตื่นมารู้เรื่องนะครับ ความรู้เรื่องในความของหน้าที่มันนุ่มนะครับ หน้ามันนุ่มแบบมันฉ่ำมันนุ่มอะไรเงี้ย ส่วนใครที่เป็นสิวเยอะๆเหมือนผม รอยสิวรูขุมขนเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสัก 3 อาทิตย์ขึ้นไปอะเริ่มจะเห็นผลชัดเจนชัดเจนชัดเจนแล้วนะครับ ใครได้ผลดีเข้ามาแนะนำเพื่อนๆบ้าง นะครับ ลองใช้กันดูนะ ขวดหนึ่ง290มั้งฮะ2ขวดรู้สึกว่าโปร2ขวด500นี่ปาเข้าไปขวดที่4แล้วครับ คุ้มคุ้มดีกว่าเข้าคลินิกเยอะ ลองดูฮะ